โอ้ยนั่งเรียนกันตั้งใจมากๆเลย ก็วันนี้ดีใจที่ได้มาเจอน้องๆทุกคนนะคะ ก็พี่ขนมจีนนะคะ จาก Kamikaze นะคะ ก็วันนี้ไม่ต้องเกรงนะ สนุกเต็มที่ละกันค่ะ พรุ่งนี้โชว์แล้วใช่ไหมตื่นเต้นไหมโอ้โห ยิ้มยิ้มตื่นเต้นไหมคะ มีใครโชว์บ้างโชว์หมดเลยนะทุกคน ไหนไหนใครใครร้องเป็นกรุ๊ปบ้างอันนี้เป็นประสานเสียงใช่ไหมคะ แล้วมีใครร้องเดี่ยวบ้างหรือเปล่า
ใครเป็นวงบ้างเอ่ย
อ่า ใครเป็นวงบ้างคะ
วงยกมือขึ้นเลย
เป็น band ใช่ไหม
ทั้งหมดเลย
หนูเล่นอะไรลูก โอ้เท่มากเลย <laughs> ดูดูเขามีแนวเขามีแนวนะคะ น่ารักมากเลย ก็เดี๋ยววันนี้พี่ขนมจีนมาให้กำลังใจแล้วกันเนอะ ถ้าเกิดสมมติว่ามีจุดตรงไหน ไม่ต้องเขิน เอาผมบังหน้าแล้วนะ <laughs> ชื่ออะไรคะลูก
เมมค่ะ
ฮะ
เมมค่ะ
ปริมเหรอคะ ได้ ปริมอยู่วงเหมือนกันใช่ไหม ใครเป็นนักร้องนำ
เขาเนี่ยแหละ
เขาเนี่ย หนูเล่นอะไรคะลูก
เตะ
<laughs> เล่นอะไรเล่นอะไร Merry Christmas แล้วมีอะไรอีก Joy to the World แล้วมีอะไรอีกสสองเพลง Silent Night อ๋อ แล้วมีอีกไหม ร้องก่อนใช่ไหมคะ มีชื่อทีมไหมเนี่ย มีเปล่ามีเปล่ามีชื่อทีมว่าเซรามูน <laughs> น้องบอกเกิดไม่ทันค่ะ ชื่อชื่อทีมอะไรคะ Powerpuff Girl <laughs> น้องบอกไม่ได้เตรียมมาไม่ได้คิดมา